ว่างมากมาย สวัสดีค่ะ ช่อง NokNoComment ค่ะ วันนี้ว่างมากมาย พานั่งรถ กินลม เที่ยวชมเมืองชลบุรี วันนี้เป็นวันคนจีนเป็นวันถือนะคะ ก็
ชลบุรี ชลบุรี
เราก็ออกไปชมบรรยากาศว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง มีคนไปท่องเที่ยวเยอะไหม แต่สรุปว่าวันนี้ถึงจะยังเป็นช่วงที่ว่ายังไม่ค่อยมีความพร้อมเท่าไหร่ วัดต่างๆ หรือสถานที่ต่างๆ ก็ไม่ค่อยได้จัดงานอะไร แต่ก็มีคนไปท่องเที่ยว ถือว่าเป็นปกตินะคะ มีรถเยอะมากทั้งขาเข้าและขาออกของจังหวัดชลบุรี ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ แล้ววันหน้าจะทำคอนเทนต์ใหม่ๆ คลิปใหม่ๆ มาให้รับชมอีก วันนี้จะเป็นคลิปสั้นๆ นิดๆนะคะ ว่าพาไปชมเมืองชลบุรีตอนกลางคืน วันถือของคนจีนนะคะ สิ้นสุดแค่เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย